เจ็ดช่วงเวลาที่คุณควรเงียบ ข้อที่หนึ่งเมื่อมีใครพยายามบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไง ให้คุณเงียบ ข้อที่สองเมื่อทุกคนกำลังแย่งกันพูด ให้คุณเงียบ ความเงียบของคุณจะนำมาซึ่งความกระจ่าง ข้อที่สามเมื่อไม่มีใครยอมให้คุณพูดจนจบ ให้คุณเงียบ พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะฟังอยู่แล้ว ข้อที่สี่เมื่อคุณกำลังค้นหาคำตอบ ให้คุณเงียบ บางครั้งความเงียบก็นำมาซึ่งคำตอบ ข้อที่ห้าเมื่อคุณกำลังมองหาช่วงเวลาที่สวยงาม ให้คุณเงียบ ปล่อยให้ความงดงามเผยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่หกเมื่อคุณกำลังจะพูดอะไรออกมาด้วยความโกรธ ให้คุณเงียบ รอให้เย็นลงก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ข้อที่เจ็ดเมื่อคุณยังไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วน ให้คุณเงียบ รอจนกว่าคุณจะแน่ใจ เจ็ดนิสัยที่จะทำให้คุณเติบโตแซงหน้าทุกคน ข้อที่หนึ่งถ้าคุณอยากอารมณ์ดีขึ้น ให้คุณออกกำลังกาย ข้อที่สองถ้าคุณอยากให้ความคิดชัดเจนยิ่งขึ้น ให้คุณนั่งสมาธิ ข้อที่สามถ้าคุณอยากเข้าใจโลกมากขึ้น ให้คุณอ่านหนังสือ ข้อที่สี่ถ้าคุณอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น ให้คุณลองเขียนมันออกมา ข้อที่ห้าถ้าคุณอยากเรียนรู้เร็วขึ้น ให้คุณทำมันให้เป็นเรื่องสนุก ข้อที่หกถ้าคุณอยากเติบโตเร็วขึ้น ให้คุณมีความสม่ำเสมอ ข้อที่เจ็ดถ้าคุณอยากรักใครสักคน ให้คุณเริ่มจากการรักตัวเอง ถ้าคุณกำลังทำอยู่หรือจะลองทำพิมพ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ในคอมเมนต์ครับ คุณคือคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เติบโตขึ้นในทุกวัน